GGEZ เพื่อนรักนักสะสม ก็หลังจากที่เราได้พูดถึงของเล่นเป็นสัดส่วนใหญ่แล้วกันนะครับ ในหลายๆแบบ10เทปที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วเนี่ยชื่อตัวรายการเพื่อนรักนักสะสมเนี่ยมีความตั้งใจว่าอยากจะเล่าถึงของสะสมอื่นๆไปอีก วันนี้ก็เลยอยากจะมาคุยกันกับมิตรก๊อฟ ก็เห็นใส่แว่น
อื
ว่า
ม มิด
สะสม
ไม่ใช่มอม้าสระอิจอจาน
เอา วันนี้มิตรสหาย วันนี้มิตรสหาย
เออต่อเต่ารอเรือบ้าง
นะก็เราสองคนเนี่ยได้มีความชื่นชอบหลงไหลหรือว่าสะสมอะไรอย่างอื่นนอกจากของเล่นที่เราได้ทราบกันมานะฮะผมก็เดี๋ยวให้จารย์ก๊อฟเริ่มก่อน
อืม อ่า ชอบอะไรสนใจอะไรอันดับแรกที่ใส่อยู่ตรงตาเลยละกัน แว่นเนี่ยจ้า
อ่า
คือต้องเท้าความว่าพ่อจาเนี่ย ชอบใส่ Ray-Ban
อ่า
แต่ Ray-Ban รุ่นของเขาอ่ะ อันนี้ไม่ใช่ Ray-Ban เชื่อพี่บอกคือก้านอ่ะมันจะเป็นก้านที่เล็กกว่านี้แล้วไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นตัวเกี่ยว
อ่า อ่า
ทรงนั้นจานชอบมากติดอย่างเดียว คือโครงหน้าเวลาใส่อ่ะของพ่อจานมันล็อกพอดีแต่พอจานใส่แม่งทิ่มมาตรงนี้
อ่า อ๋อ
แต่ว่าทรงแว่นอ่ะชอบมากไอ้พวกแว่น Ray-Ban อะไรพวกเนี้ยแล้วมันไม่ใช่แบบหาง่ายๆหาง่ายๆไม่ใช่ว่าไปที่ช็อปแล้วเจอทรงที่ใช่แล้วใส่เข้ากับพอดีสมมติถ้าเจอทรงที่ใช่แต่
อืม
ใส่แล้วมันรู้สึกรำคาญรู้สึกเจ็บรู้สึกเกะกะ
อืม
มันก็ไม่ใช่ของที่มัน นึกจะใส่แล้วมันจะดูดีนะ
อ่า
ยกตัวอย่างเอาสมมติอย่างก็ใส่แว่นอย่างเงี้ยทรงเขาเรียกว่าทรงกันนะเป็นกลมปะ
อ่า อ่าอ่า
เคยใส่ทรงแบบเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้ไหม
อ่าก็จะเนิร์ดๆเลยตอนมัธยมอ่ะ อ่า
แล้วเคยใส่แบบทรงเป็นดาวแฉกไหมล่ะ
หืมแฟนตาซีจัดเลย
เออเห็นไหมก็คือ อย่างแว่นอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
เพื่อนๆนะครับไม่แบบว่าเอ้ยอยากจะซื้อมาใส่หรืออะไรเงี้ยมันก็ต้องดูเข้าทรงหน้าแต่ถ้าคุณทำงานเยอะๆนะครับแล้วต้องเผชิญกับแสงสีฟ้านะครับอย่าลืมใช้ออฟตัสนะครับผมนี่โฆษณาเขาไปด้วย
อุ้ย เขาไม่ได้สปอนนะแต่
ไม่เป็นไรครับเราส่งเสริมครับเพราะเขาก็เหมือนเราแหละ
เอาเหรอแต่ถ้าเราเข้าไป
ก็คืออะไรเป็นเชื่อมั่นกับเขาไง
เข้าได้นะครับออฟตัสเข้าได้นะครับ
<laughs> ก็คือของดีอะของดีเราควรบอกต่อ
อ่า เอาแล้วทีเนี้ยแว่นก็คือแว่นกันแดด
ใช่ใช่ไม่ใช่แว่นสายตานะเพราะว่าอาจารย์ไม่สายตาสั้นแต่ถ้าเป็นแว่นที่แบบว่าสมมติอย่างเงี้ยถ้าไปตรงไปเที่ยวอย่างเงี้ยเราก็จะหาที่แบบ
อ่า
ใส่แล้วมันแบบดูโอเคอะ
อ่า
แต่ถ้าเกิดเป็นแว่นที่แบบจะทำงานอย่างเงี้ยอย่างที่อาจารย์บอกก็คืออาจารย์ก็จะไปทางพวกแว่นเป็นออฟตัสอะที่มันกรองแสงอะ
อ้าวใส่แว่นแบบนั้นด้วยเหรอเพิ่งรู้
ก็ใส่แหละแต่เมื่อก่อนอะใส่แล้วมันรำคาญตรงนี้
อ๋อ
คือมันไปกดไอเขาเรียกว่าตรงเนี้ย
อ่าอ่าเข้าใจได้เข้าใจได้
พอไปกดปุ๊บอะมันอารมณ์ของคนแบบเหมือนเป็นไซนัสหรือไมเกรนอะมันจะแบบตึ๊ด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 ตรงเนี้ย
อ่า
ก็เลยไม่ใส่แม่งเลย
อ๋อ
ก็คือตอนทำงานเคยลองดูแล้วมัน แบบถ้าแบบมันทรงอย่างเงี้ยแบบรองรับพอดีอะไรไม่มีปัญหาเนี่ยใส่ได้ทั้งวันเลยแต่ถ้าแบบว่าเป็นประเภทนั้นอ่ะคือใส่ประมาณ10 นาทีมันรู้สึกเหมือนมันกดตรงเนี้ยมันกดตรงจมูกแล้วก็มันจะเริ่มบีบ
อืม โอ้มันขนาดนั้นเลยเหรอ
เคยลองมันไม่โอเค
แล้วปัจจุบันได้แบบมีเก็บแบบหลายอันไหมหรือก็คือใช้อันนี้เป็นตัวหลัก
ถูกเพราะว่ามีไอ้นี่ใส่เข้า <laughs> กันเดียว อันอื่นมันทรงไม่ได้
อืม
แล้วก็อีกอันนึงได้แต่ก็ไปเก็บไว้ไหนก็ไม่รู้ มันก็ของเล่นอ่ะคืออันเนี้ยเอ้ยอันนี้มีนะ
อ่ะ
อยู่ไหนเหรอนั่นดิ
อื
ไปเก็บไว้ไหนวะก็ไม่รู้
มน่าทำรายการบุกบ้านจารย์ก๊อฟมากเลยแล้วก็แบบไปดูว่ามันมีของเล่นอะไรซุกไว้อยู่หรืออื่น
เปิดมาปุ๊บโอ้โห
ๆอาจจะ
จานหนังสือ
ซุกยาเปล่า
ยาค
อืม
ู
นะครับโอเคก็ใครมีแว่นกันแดดแนะนำจารย์ก๊อฟแบบเฮ้ยถ้าแบบชอบทรงประมาณนี้ยี่ห้อไหนอยากให้พาเข้าวงการไปรีวิวบอก ละกันนะอยากเห็นจานเสียตังค์มากเลยตอนนี้ อืม
เสียมาเยอะแล้วตอนนี้
โอเค
นี้ต่อมาก็จะมีเช่นนาฬิกา
อืม
พูดถึงนาฬิกาบ้างก็ หลักๆเลยนะครับอันนี้ก็เป็น Casio
อ่า
ทำไมว่าอาจารย์ชอบ Casio ก็คืออาจารย์ชอบใส่เพราะว่ามันเท่
อืม
แล้วใส่แล้วมันเหมาะดิจิตอลคือมีใส่แล้วนะมันใส่พวกตอนเรียนก็จะเป็นพวก G-Shock
อ่า
<laughs> วัยรุ่น G-Shock เมื่อก่อนใช้มี 3-4 เรือนแล้วก็เจ๊งทุกเรือนแล้วเพราะว่าตามอายุการใช้งานแต่ถ้าแบบ
อืม
Edify นี่ใส่มาตลอด
อืม
ก็คือชอบ สวยเข้าข้อมือซื้อเลย
อืม
จะเป็นแบบนี้ก็จะมี
แล้วซื้อไว้หลายอันไหม ก็
ก็นั่นแหละ
มีอยู่ตามธีมการแต่งตัวอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วแต่บางทีก็ต้องดูว่าจะใส่น้ำเงินจะใส่สีดำหรือจะใส่เป็น
อ่า
ไม่ใช่สแตนเลสดิเขาเป็นว่าสายเลสนะไอ้ที่แบบเป็นอารมณ์เหมือนคล้ายๆทรงโรเล็กอะ
อ่าอ่า อืมอืม
ตามนึกชื่อไม่ออกไม่ได้แบบสายลึกขนาดนั้นแต่จะเป็นสายที่แบบว่าเจอชอบก็จัด
อืม
ก็ซื้อตามช็อปซื้อตามอะไรก็ว่าไป
อืมฮึ
แต่ไม่ได้ไปซื้อแบบว่าไปซื้อของเก๊มาไม่ใช่นะ <laughs> ก็คือเราก็ซื้อพวกเนี้ยมีใบรับรองมีอะไร
อืมอืม อ
แต่หาตอนืที่ใบรับรองอยู่ไหนอาจารย์ก็คงไปหมกอยู่กับสลีฟสักอย่างนั่นแหละคงอยู่สักที่หนึ่งในบ้าน
ม ดูเป็นคนแต่งตัวเหมือนกันนะแบบว่าแว่นนาฬิกาอะไรเงี้ยแปลว่าต้องรองเท้าด้วยป่ะถ้ามันมาขนาดนี้ละ
แต่ง ใช่ถ้ารองเท้าก็จะมี Adidas
อ่า
Nike พวก Air Max ถ้าอย่างจอแดนนี่จารย์ยังไม่ได้ซื้อเพราะยังไม่รู้ว่าจะใส่กับอะไร
อืม อืมอืมอืม
เพราะมันต้องดูชุดดูธีมการแต่งตัวของคนเราอย่างจานจะใส่หลายรูปแบบถ้าแบบใส่ธีมออกกำลังกายอย่างเงี้ย
อืม อืม
รองเท้าจะมี2แบบก็คือ จะใส่ที่แบบว่าออกกำลังกายได้ทุกแบบแต่ถ้าวันไหนที่เล่นหนักๆที่ต้องด้วยใช้เท้าเนี่ยจะเป็นรองเท้าที่อะไรก็ได้ที่มันพื้นมันราบเพราะต้องใช้แรงกดเยอะ
อ๋อ
หรือบางทีถอดเล่นเลยก็อันนั้นคือแล้วแต่สะดวก แต่ถ้าแบบแต่งไปชุดแบบ เป็นทางการก็จะแต่งอีกรูปแบบหนึ่งก็จะเป็นรองเท้าคัชชู
อืม
แล้วก็อาจจะเป็นรองเท้าหนังแต่ถ้าเป็นแบบไปเที่ยวกับเพื่อนก็จะมีผ้าใบหลายๆแบบอาจจะเป็นหุ้มข้อหรืออาจจะเป็นที่แบบ
อืม
เป็นทรงเขาเรียกว่า ออก luxury หน่อยแต่ก็ยังเป็นแบบเป็นวัยรุ่น
อื ม
ก็จะแล้วแต่อารมณ์บางทีก็แบบว่าทั้งตัวดำมาแต่ว่าขอบส้นรองเท้าเนี่ยสีส้มแป๊ดมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ
คือแล้วแต่อารมณ์แล้วแต่สไตล์แล้วแต่ว่าเราจะไปเที่ยวไหน
ืม โหดูแฟชั่นจ๋ามากเลยนะแล้ว หลงไหลในวงการไหนสุดถ้าให้เลือกหนึ่งในสามอันนี้
แว่นนาฬิกาแล้วก็รองเท้า
อ่า
ถ้าหลักๆคือนาฬิกา
อืมเพราะว่า
เพราะว่านาฬิกามันใส่ไปไหนมันอยู่ตรงนี้ตลอดส่วนรองเท้าเนี่ยรองเท้าจะรองลงมาเพราะว่ารองเท้ามันต้องดู match กับชุด แต่นาฬิกาเนี่ยมัน
อืม
match ได้กับทุกชุด
อืม
มันจะต่างกันส่วนแว่นหลักๆก็คือต้องเจอแดดถึงจะหยิบมาใช้
<laughs>
แล้วประเด็นก็คือต้องถามว่าไปไหนด้วย
อ่า
มันแล้วบางทีอาจารย์เป็นคนที่แบบว่า คือเมื่อก่อนอ่ะเราจะเหน็บแว่นไว้ตรงนี้ใช่ไหมแล้วพอขึ้นรถอ่ะเมื่อก่อนเนี่ย
อ่าอ่า
แว่นมันก็ลอยปุ๊บหนังเลยครับหนังชีวิตตกพื้นเท้าเหยียบแปะ
เฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอนั่งอะไรแรงขนาดนั้น
มันเกี่ยวเสื้อไงแล้วเราขึ้นรถอ่ะเราเปิดประตูรถ
อ่าอ่า เอามันมีแรงส่ง
มีแรงส่งไปปุ๊บอ้าวหลุดปุ๊บแล้วเท้ามันก้าวไปพอดีไงหนังชีวิตเลยแผลเรียบร้อยครับแตกหนึ่งฮะซื้อใหม่รอเลย
อ่า
ก็เลยจะเป็นแบบว่าแว่นก็จะแบบ ลดลงมา
โอเคก็มีอะไรอีกไหมแบบแปลกๆก็ได้อะหรือวัยเด็กเคยเก็บหรือแบบ
จะเป็นอย่างนี้แหวนอย่างวันที่จาไม่ได้ใส่มาให้ดูถ้าหลายๆเทปหลายคนจะเห็นแหวนเลโอเป็นของเล่นนะ
อ่า อ่า
แต่ทีเนี้ยจานมีความคิดอยากจะทำก็คือ เอาแหวนที่เป็นของเล่นอันเนี้ย ไปตีเป็นทองจริงไม่ใช่ว่าให้ทำก็คือให้ทางร้านเนี่ยเขาทำทองออกมา
อ๋อทำตามแบบที่ใส่
ทำแบบใช
คือ่อันนี้คือความฝันว่าจะเอาทำทองจริงเป็นทรงในตัวนั้น
ทุกอย่างทับทิมอะไรอย่างเงี้ยมุดเลโอมันจะมีสีแดงๆใช่ไหมเราก็เลือกสีแดงไม่ใช่ไปเลือกสีน้ำเงินมา
อ่า อ่าอ่า เฮ้ย น่าสนใจ
เห็นป่ะคุณบอกเอ้ยของเล่นมันดียังไงอ้าวอ๋อพอดีว่าทำสั่งทำขึ้นมา
อ๋อ
นี่คือกะแบบถ้าทำก็คือทำแบบนี้ไปเลย
นี่จ้องตัดนิ้วแล้วเนี่ย
แต่ถ้าอย่างคอสมอสอย่างเงี้ยมันเป็นสร้อยใช่ไหมเราก็ต้องมาดูอะไอ้ตรงที่มันกรอบไอ้ไม่รู้อะแต่ไอ้ข้างไอ้ตรงกลางอะ
<laughs> อ่าอ่า อืมอืม
มันต้องแบบ luxury อะถ้าคิดจะทำนะ
อืม
ก็คือมีแผนระยะยาวว่าอยากจะทำเพราะว่า เราชอบอะ
อ่า
แล้วมันก็ใส่มันเก๋มันไม่เหมือนคนอื่นเขาอะ แล้วก็ของทั่วไปอาจารย์อันนั้นมันก็มีใส่ปกตินี่
อืม
ใครๆก็มีใส่ถูกไหมแต่เราแบบว่าเฮ้ยเราอยากตอบโจทย์แต่ มันสามารถเอาไป turn ได้จริงๆ
อ
ไม่ใช่แบบว่า
ืม
ซื้อมา500ใส่จนปุ๊บแล้วปรากฏว่าเราจะขายทิ้งแม่งไม่ได้ราคาเพราะว่าคือต้องเข้าใจว่าแหวนเนี่ยมันมีหลายเกรด
อืม
บางทีมันทำจากทองเหลืองหรือเงินที่ไม่บริสุทธิ์ที่ว่าใส่แล้วแม่งจะมีคราบสนิมคราบเหงื่อคราบอะไรที่มันออกแบบติดเขียวๆอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
ทำทองแท้มันจะมีปะล่ะ
อืม
หรือทำเงินบริสุทธิ์มันจะมีปัญหาตรงนี้ไหม
แล้วถ้าเผลอไปกัดอ่ะ
ก็อร่อยครับฟันหักก่อนนะ
<laughs>
ต้องหิวขนาดไหนกินทองลงนิ้วตัวเองถามก่อน ไม่ใช่ทองคำติดเนื้อวากิวจะบ้าเหรอโอ้โหคนละทอง
เออโหแบบมาแนวแฟชั่นจ๋าเลยนะนี่
อ่า
ถ้าอยากเห็นโปรเจกต์ทำแหวนทองของจานก๊อปอะ
โอ้โห
ขอแสน sub
ก่อนแสน sub อุดหนุนแสนบาทก่อน
<laughs>
<laughs> ไวกว่าเยอะ
ขอแสน sub เดี๋ยวพาไปทำแบบบุกร้านทองเลยนะว่า
ร้านทองคงแบบว่า
อะไรของพวกมึงเนี่ย
<laughs> มาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
เออดีดีดี
เดี๋ยวอันนี้ประมาณนี้ก็จะมี
อ่ะประมาณนี้ก่อนแล้วนึกออกเดี๋ยวบอกต่อได้
ใช
โอ่เคของผมก็มันจะมีคล้ายๆจานก๊อปอันนึงก็เคยเกริ่นไปหลายเทปก็คือตัวนาฬิกา
อันนี้เราจะบอกก่อนว่าเราจะตัดเรื่องรถทิ้งไปก่อนนะเพราะว่าไอ้ตรงนี้
โอ้สะสมรถเลยเหรอ
โอ้เงินเหลือขนาดไหนก่อนถ้าเกิดมีเงินทำรถขนาดนั้นคงไม่มานั่งขายของเล่นหรอก ถูก
<laughs> โอเค
โอ้สะสมรถรถกี่บาทลูก
โห จะมีคาบเกี่ยวกับ จานก๊อปนิดนึงนะก็เป็นนาฬิกาเหมือนกันแต่ว่าเราจะเป็นเหมือนอีกค่ายที่ตีคู่กันมา
เอามาโชว์เลยมาโชว์เลยมา
ขี้เกียจ
แปะภาพไหมแปะ
ก็ผมจะอยู่กับไซโก้เป็นหลักนะครับผมก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรเดีย
ได้ยาคาซิโอ
เป็นญาติๆหรือเป็นคู่แข่งอะไรอย่างนี้นะก็คือราคากลุ่มนาฬิกาเขาจะใกล้ๆเคียงกันแล้วก็รุ่นเนี่ยขึ้นชื่อว่าออกมาเยอะแล้วก็ถี่เหมือนกันคือหลังๆเนี่ยไซโก้เนี่ยนอกจากรุ่นที่ขายแบบเป็น
นั่นแหละ ใช่ใช่ อืม
season ทั่วไปอะไรเงี้ยก็จะมีรุ่น limited เหมือนพี่บันไดเลยคือ limited ที่ไม่ limited แท้คือแบบว่า limited ที่ออกทุกเดือน อ้าวงง
ไม่งงจะบอกว่า เป็นจารย์ถ้าจารย์เป็นCEO จารย์ก็ทำอย่างนั้นแหละ
นั่นแหละ limited collab กับหนังเรื่องนี้การ์ตูนเรื่องนั้นรักโลกแบบนี้
อารมณ์เหมือนอะไรนะที่มัน collab กันน่าจะนาฬิกาหรือรองเท้าอะไรเนี่ยแหละที่มันมี collab กันแล้วก็
อ๋อ Swatch กับโอเมก้าเหรอ
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ประมาณนั้นแหละก็แต่ว่าของไซโก้จะมีธีมที่เขาแบบส่วนใหญ่จะเป็นธีมเกี่ยวกับธรรมชาติ
อืม
คือเกี่ยวกับฤดูกาลธรรมชาติหรือการรักโลกแบบต่างๆที่เป็นซีรีส์
อ๋อ
Save the Ocean อะไรเงี้ยเขาก็จะออกมาทุกปีซึ่งเสน่ห์ของมันอ่ะผมมองว่าอยู่ที่ตัวหน้าปัดที่เขาจะมีลวดลายลายต่างๆมี texture บางทีเป็นรูปเท้าเพนกวินผืนป่าลายถักโบราณของญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งแต่ละอันน่ะเขาเก่งในเรื่องของการสร้าง story มารองรับว่าที่มาที่ไปของหน้าปัดแบบเนี้ยมันเป็นยังไง
อื
ซึ่ง
ม
มันเกินขอบเขตของการดูเวลาไปแล้วถ้าพูดกันตรงๆนะคือดูเวลาซื้อตัวละเท่าไหร่ก็ได้ยี่ห้อไหนก็ได้แต่คนที่สวมใส่ไซโก้ส่วนใหญ่เขาก็จะดู
อืม
story แล้วก็ดูเรื่องของการ
อ่า
trade กันว่าในรุ่นที่ยอดนิยมมันมีแบบ trade กันได้ไหมหรืออะไรยังไง
อืมอืม
ก็อันนี้เป็นอีกเสน่ห์หนึ่งส่วนของผมผมก็จะเก็บเพราะว่าชอบในหน้าปัดหรือการถักทอของศิลปะที่อยู่บนนั้นการแกะสลักลายแบบไหน
อืม อืมอืมอืม
มันก็เลยแบบว่าเป็นที่มาของการเก็บ
ไซโก้จานก็มองอยู่นะแต่ก็เดี๋ยวต้องค่อยๆเพราะว่าช่วงนี้ก็ให้มันอะไรดีๆขึ้นอ่ะเดี๋ยวค่อยไปสอยมาบ้าง
แต่อย่างของ Casio หรือ G-Shock ก็จะมีธีมของมัน
อืมอืม
G-Shock ก็จะมีความหนาๆมีความแบบแฟชั่น หรือตัว Edifice ตัวเนี้ยก็จะเป็นแนวเหมือนโชว์หน้าปัดโฉบเฉี่ยววัยรุ่นเข้ากับหลายชุดเนี่ยก็จะมีแบบนี้
อ่าใช่ใช่ เนี่ยเป็นอย่างนี้นะ
นะครับผมประมาณนี้
แล้วก็อีกหน่อยนะครับก็จะเป็นเบนเทน
แล้วก็จริงๆถ้าไปอีกระดับหนึ่งในวันที่มีเงินมากขึ้นเนี่ยนาฬิกาที่ผมมองก็น่าจะเป็นตัว Grand Seiko คือเป็นเหมือนอีกแบรนด์หนึ่งที่
อ๋อ
luxury ขึ้น อันนั้นเขาก็จะมีธีมเป็นแบบ
ดี ดีดีนะไม่โชว์ปาเต้มา
อันนั้นยังไม่ค่อยโดนส่วนตัวแต่ถึงสไตล์เขาจะผู้ใหญ่ไปหน่อยก็
อ่า
Grand Seiko เนี่ยจะเป็นแนวเอาธีมธรรมชาติเหมือนกันแต่ว่าหน้าปัดจะงานละเอียดกว่าเหมือนแบบเอาหิมะมาทำอะไรอย่างเงี้ยเป็น
อืม
feel แบบที่มากขึ้นไปอีก
แล้วถ้าโรเล็กล่ะ
Rolex เนี่ยค่อนข้างจะสนใจแต่ว่าด้วยความที่อาจจะยังไม่เคยแตะด้วยตัวเองก็เลยคิดว่าตัวลักษณะศิลปะยังไม่
อืม
match กับเรา
อ๋อแล้วโรลส์รอยล่ะลูก
โอ้โรลส์รอยยิ่งไม่ชอบเลยนะ
อ้าวทำไมอ่ะ
มันผู้ใหญ่ผู้ใหญ่มากเลยอ่ะมันเป็นรถที่แบบ
ถ้าได้ฟรีอ่ะ
โหไปชนทีทำไง
โอ้โหแม่งมังตบงี้กูจะตอบมุกไงวะเนี่ยโอ้โห
อ่ะประมาณนั้นก็
อ่ะไหนๆก็
อยากให้เพื่อนๆลองคิดตามแล้วกันว่าถ้าสมมติเราเริ่มโตขึ้นนะในเพื่อนๆผู้ฟังหลายๆคนน่ะการมี
อืมอ่ะ
item สวมใส่อย่างนาฬิกาผมมองว่าก็เป็นการเสริม character ได้ดี
โรเล็กแล้วโรลส์รอยแล้วขออีกโลนึง
อะไรอ่ะ
roller coaster
โอ้ ไปเรื่อยละ
อ้าวไม่ชอบกินเหรอ
ชอบกินเลยต่อมาคือจะสะสมแผ่นหนัง แผ่นซีดีแผ่นดีวีดีแผ่น Blu-ray
อ๋อที่แบบเป็นแบบนวลนางเป็นผมไม่เล็กนะครับช่างแอร์ในตำนานหรือจะเป็นแบบ
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห
Adult Video JAV อืม
ก็สะสมเป็น
แบบนั้นใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่โทษติดเลทไม่ได้ครับก็คือเราสะสมแผ่น
อ้าวเหรอ
Blu-ray เป็นแผ่นแบบไอ้กล่องสีน้ำเงินอ่ะ
อืมอืม
คือจะเป็นหนังที่มีความละเอียดสูงกว่าตัว CD DVD
บูเลนะครับไม่ใช่บูลลี่นะฮะ
ซึ่ง แผ่นหนึ่งเนี่ยสมัยก่อนค่อนข้างจะแพงอาจจะแบบว่าหลายร้อยหรือเป็นหลายพันต่อแผ่น
ตอนเนี้ย
ตอนนี้ไอ้แผ่นยุคนั้นอะราคาบางทีร้อยเดียวก็มี แต่หนังใหม่ๆก็ยังแพงตามความใหม่ของมันอยู่คือข้อดีของมันคือถ้าเรามีเครื่องเล่นแล้วเรามาเปิดกับทีวีอะยังไงภาพก็แจ่มว้าวกว่าตัวเปิดออนไลน์ผมมีปมตอนเด็กก็คือผมไปดูทีวีตามห้างแล้วมันชัด
อืม
ผมก็เลยอยากให้หนังที่เราดูในทีวีบ้านเรามันชัดแบบในห้าง
อืมอืม ดีนะไม่สะสมทีวี
ก็คิดอยู่จะเข้าวงการทีวีอยู่ ที่มีอยู่มันค่อนข้างจะนานแล้ว
ขิงไม่ว่ากี่นิ้วอะ
อย่าเลยมันไม่เท่าชาวบ้านเขาหรอกอันนี้แบบรุ่นทั่วไป
อืมไหนดีพี่บอกว่าอ๋อผม9 นิ้วนะอืม
เฮ้ย ก็แผ่นหนังมันยังมีเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งก็คือหนังเรื่องหนึ่งอ่ะยิ่งหนังยอดนิยมอย่าง Transformers Harry Potter หรือแม้แต่การ์ตูนอย่าง Evangelion อ่ะ เขาจะมีการ redesign กล่อง มาทุกปี
อื
หรือเกือบเกือบทุกปี
ก็เหมือนเราสะสมของเล่นที่เราสะสมกล่อง
คือกล่องมันก็จะมีความสวยงามของมันแบบเป็นธีมแบบนี้หนังภาคใหม่ออกก็จะมีการรีใหม่หนังอย่าง Fast อะ Fast and Furious อะมีการรีกล่องกล่องกล่องมาเรื่อยๆ
เหมือน เหมือนไอ้กล่องอะไรนะกล่องแผ่นหรือพวกหนังสือการ์ตูนที่เขาไปเป็นบล็อกอะเราจะแบบให้มาถ้าใครยกบล็อกอะมันจะมีหนึ่งสองสามมาเชื่อมต่อเพื่อให้เป็นภาพเดียวเออ
อาจ จะปกเชื่อมกันหรืออาจจะสันเชื่อมกันหรือจริงๆแล้วอาจจะเป็นแค่ธีมเดียวกันแต่ไม่ได้เชื่อมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ใช่ใช่ใช่ คือไม่มีอะไรเชื่อมอะยกเว้นแค่ตัวใส่
ก็ไม่แน่
อ่าประมาณนั้น
ก็มันก็มีเสน่ห์ของมันนะฮะซึ่ง
อ่า
ถ้าใครชอบดูหนังฟอร์มยักษ์ฮอลลีวูดที่มีภาคต่อเยอะพวกเนี้ยหาได้ไม่ยากถัดมาเนี่ย จริงๆผมสะสมพวกนิยายที่มีการ adapt ไปเป็นหนังหรือซีรีส์เช่น
โคนัน
คนนั้นมันการ์ตูน
อยาก
The Hunger Game The Maze Runner
Hunger Game พูดก็หิวเลยว่ะ เอาคนละ
แล้วก็
Hunger
Harry Potter Harry Potter อาจจะไม่ได้เก็บเท่าแบบแฟนๆที่เขาแบบเก็บแบบเดินตายขนาดนั้นแต่ว่าพวกแฟรนไชส์หลักๆอ่ะผมก็เก็บหมดเพราะว่าผมเนี่ยค่อนข้างจะชื่นชอบในการดูหนังแล้วก็คือบางทีการอ่านนิยายอ่ะรายละเอียดมันก็จะไม่เหมือนหนังอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าเราก็จะได้จินตนาการที่ไปอีกแบบนึง
อืม อื ม จินตนาการสำคัญกว่าความรู้นะฮะ
นั่นแหละไปเลยไปอีกแบบเลยว่าหนังมันตีความมาให้เราแบบเนี้ยแต่นิยายมันมีความละเอียดลุ่มลึกหรือบางอย่างมันตีความไปอีกแบบ
อืม เพราะประสบการณ์ที่เราเจอมานั่นแหละ
ด้วยหรือบางเรื่องดูหนังเสร็จมาซื้อนิยายอ่านเราก็เอาภาพจากในหนังนั่นแหละมาเป็นการนำในการอ่านนิยายเลยจะได้ไม่ต้องนึกภาพเยอะ
อ่า อืมอืมอืม
ก็มีแต่ว่าได้รายละเอียดมากขึ้น ซึ่งพวกนี้มันก็จะมีเรื่องของปกแข็งหรือกล่อง box set เหมือนกันหรืออาจจะเป็นการฉบับพิมพ์ใหม่ครั้งที่เท่าไหร่มีลายเซ็นใครหรือเปล่า
อืม
ก็มีการเก็บพวกนี้อยู่เรื่อยๆแต่ว่าปีหลังๆเนี้ยก็อ่านน้อยลงอย่างล่าสุดคือ
อืม
The Hunger Game ที่จะเป็นภาคใหม่มาปลายปีเนี้ยไอ้เล่มนิยายใหม่ออกมาแล้วแต่ยังอ่านไม่จบ ก็เลยเดี๋ยวว่าจะหาโอกาสอ่าน
อืมอย่างนี้นี่เอง
เพื่อที่อยากจะรู้ความก่อน
ถ้าพูดถึงหนังสือนี่นิยายไม่ใช่ค่อยทางจานสักเท่าไหร่
อะไรอย่างนี้
เพราะเนื่องจากว่า ตอนนั้นหนังสือ
เป็นคนไม่ชอบอ่านหนังสือ
ก็ส่วนหนึ่งแต่หนังสือที่จะอ่านเนี่ยก็จะแปลกพิสดารกว่าชาวบ้านเขาเยอะ
ก็จะนวลนาง
อืมนั่นแหละหนังสือโป๊
เฮ้ย
ไม่ใช่หนังสือการ์ตูนตอนนั้นก็อ่านกันแบบว่าโดนครูยึดหน้าเสาธงแล้วครูก็ถามว่าใครอ่าน
ครับ
ไอ้ High School of the Dead
อ
และเรื่องนั้นอ่ะถ้าใครแบบเคยดูอ่ะโอ้โหมันสับบึ้มเลยนะแล้วอ่านกลาง
ืม
แล้วไอ้เขาเรียกว่าไงนะ แบบกำลังเข้าแถวสวดมนต์อาจารย์นั่งอ่าน
อืม
แล้วเราก็โดนยึดอยากได้คืนก็ต้องไปตามที่ครู
อืม
พอไปเสร็จครูก็แค่สาธยายแต่ไม่คืนให้อ้าวแล้วครั้งหน้าเธอทำอีกไหมอ๋อไม่ไม่ครับผมแล้วเธอจะทำยังไงอ๋อซื้อใหม่ครับเพราะเหลืออีกครึ่งหนึ่งเดี๋ยวผมก็เหลือประมาณตอนนั้นเหลืออีกประมาณนี้
อืม
เลยมันหนาเท่านี้ใช่ไหมเพราะถ้าอ่านไปเหลือแค่นี้แหละไปซื้อใหม่
งั้นนะ
อ่า
หนังสือการ์ตูนก็เชื่อว่ากลุ่มผู้ฟังของช่องเราเนี่ยหลายๆคนเก็บไว้เยอะแล้วแหละใครมีเรื่องไหนแบบเยอะๆแบบดราก้อนบอลหรือนู่นนี่นั่นอ่ะ
อืม อ่า
มาแชร์ให้ฟังหน่อย
อันนี้ก็อ่านแล้วก็อีกอันนึงแถมหนังสือที่จารย์จะอ่านอะไรพวก
นะครับผม
ไอ้หนังสือที่อาหารสมอง
ฮะ
อาหารสมองไง
อาหารสมอง
งงอะดิ
ไอ้เล่มสีขาวอะเหรอ
งงอะดิ
ไม่ใช่
จะ Food Brain เหรอ <chuckles> จะตรงตัวไปไม่ใช่ ก็จะเป็นหนังสือพวกจะธุรกิจการพัฒนาอะไรแนวนี้จะเป็นRich
อ๋อ
Dad Poor Dad ก็ได
เฮ้ยคุ้ณนี่มันพวกโลกทุนนิยมนี่หว่า
เอ อ เอาอยู่แล้วอยู่โลกไหนล่ะ
<laughs>
ก็คือมันนั่นแหละไอ้พวกนั้นก็จะอ่าน
ครับ
แต่ถามว่าตอนนี้อยู่ไหนเออนั่นเลย
อืม แต่ว่าหนังสือเดี๋ยวนี้ผมจะเก็บเป็นอีบุ๊กมากกว่าเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราพกแบบ
อืม
iPad ไปทำงานอะไรเงี้ยมันก็จะแบบอ่านต่อได้
ใช่สิจานมีแพดนี่นะ
มันก็ขายของเล่นทั้งหมดร้านมาปิดร้านมันไปปิดไปเลยร้านเนี่ย
<laughs>
เออเกี่ยวกาดเนาะ
แล้วแต่ความสะดวกอะไร
นะครับผมก็จะประมาณนี้ละกันแบบเรียกน้ำย่อยสั้นๆก่อนเพราะว่า
นั่นแหละ
วันนี้แบบมาพักสมองกันหลังจากที่ EP ก่อนหน้าแม่งโคตรมหากาพย์เดือดจะโดนฟ้องไม่ฟ้องเลย
อืม ก็ใคร อืมมันฟ้องไม่ได้อยู่แล้วว่าเราพูดไปหนึ่งชื่อร้านไม่มี
อ่า
สองก็คือร้านไหนอ่ะ แล้วก็ต่อมาเนี่ยโหถ้าคุณมีเวลาฟ้องได้คุณก็อย่าลืมมีเวลาหาผู้เสียหายด้วยนะเพราะผู้เสียหายเขาดักรอต่อคุณมาขึ้นศาลอยู่แล้ว
เฮ้ย ก็คุณผู้ฟังคนไหนเนี่ยหรือว่าใครที่เข้ามาแล้วก็อยากจะแบ่งปันว่าตัวเองสะสมอะไรนอกเหนือจากของเล่นย้ำเลยนะนอกเหนือจากของเล่น
อืม อืม
มีอะไรบ้างมาแชร์กันแล้วก็อนาคต อยากจะไปทำบุกบ้านที่เป็นมากกว่าของเล่นเหมือนกันเช่นแบบว่า
อืม
บุกคลังนาฬิกาบุกคลังรถสปอร์ตบุกนู่นนี่นั่นคืออย่างที่บอกความตั้งใจแรกอะคือต้องการจะให้ช่องของเราเนี่ยเป็นช่องที่รวมความชื่นชอบหลากหลายหมวดหมู่นะครับโอเคยังไงก็อย่าลืมติดตามพวกเรา2คนกันต่อไปด้วยนะครับผมช่วงนี้ก็อาจจะลงคลิปอาจจะไม่ได้ถี่มากเนาะอาจจะมีเรื่องของภารกิจเข้ามานิดนึง
อืม อ่า ไปถามไปทวงไอ้คนนี้ให้ไปลงถี่
แต่ว่า ไปติดตามไลฟ์สดขายของได้นะครับผมทุกวันหรือเกือบทุกวันที่
อ่า
TikTok Model Shop ออกการ์ตูน
บอกปากบอกทุกวัน แอดไลฟ์ไหมอ๋อวันนี้ไหม
นะครับก็สนใจก็สั่งซื้อสินค้าที่ Model Shop ออกการ์ตูนได้นะครับผมยังไงเดี๋ยวเราพบกันใน
อ่า
EP หน้านะกับหัวข้อที่น่าจะสดใหม่มากขึ้นนะยังไงวันนี้ขอฝากตัวแล้วก็สวัสดีไว้ด้วยนะครับผมบ๊ายบาย
สวัสดี